มาพบกับปอมกันอีกแล้วใน CloudtheSeries ค่ะ แอบห่างหายกันไปนานคิดถึงกันบ้างไหมคะ วันนี้เดี๋ยวต้อมจะพาทุกคนไปรู้จักกับบริการการจัดเก็บข้อมูลที่นิยมกันมากๆเลย เป็นบริการจัดเก็บข้อมูลไปเก็บได้แบบมหาศาลเลยค่ะ หรือเรียกว่า Unlimited เลยก็ว่าได้ค่ะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับปอมกันอีกแล้วใน CloudtheSeries ค่ะ แอบห่างหายกันไปนานคิดถึงกันบ้างไหมคะ แล้ววันนี้ต้อมจะพาทุกคนไปรู้จักเกี่ยวกับบริการการจัดเก็บข้อมูลของ GoogleCloud กันค่ะ เป็นการจัดเก็บข้อมูลในลักษณะทั่วไป ที่ไม่จำกัดประเภทของไฟล์ บริการการจัดเก็บข้อมูลที่นิยมกันมากๆเลย นั่นก็คือ Google Cloud Storage ค่ะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ สำหรับ Google Cloud Storage นะคะ เป็นบริการจัดเก็บข้อมูลที่มีขนาดใหญ่มากๆ ที่เราสามารถนำข้อมูลของเราไปเก็บได้แบบมหาศาลเลยค่ะ หรือเรียกว่า Unlimited เลยก็ว่าได้ค่ะ โดยเป็นการจัดเก็บที่ไม่จำกัดสกุลไฟล์ สามารถเอาไฟล์โยนเข้าไปเก็บได้เลย แถมยังสามารถนำไปประยุกต์ใช้งานต่างๆ ได้อีกด้วยค่ะ อย่างเช่น ใช้เป็นพื้นที่สำรองข้อมูล หรือการทำงานร่วมกับซอฟต์แวร์สำรองข้อมูลชั้นนำต่างๆ ค่ะ หรือเราอาจจะใช้เป็นพื้นที่เก็บข้อมูลกลางจากแหล่งต่างๆ ก่อนที่จะนำไปสู่กระบวนการวิเคราะห์ขั้นสูงค่ะ และสำหรับใครที่กำลังมองหาพื้นที่จัดเก็บข้อมูลที่เรียกว่า Data Lake ตัวนี้ตอบโจทย์สุดๆ ไปเลยค่ะ อีกอย่างนะคะ Google Cloud Storage เนี่ยเขามีตัวเลือกประเภทของพื้นที่การจัดเก็บข้อมูล ให้เหมาะสมกับการทำงานของเราอีกด้วยค่ะ อย่างเช่นเราอาจจะมีชุดข้อมูลที่เราเรียกใช้บ่อยๆ และก็อาจจะมีชุดข้อมูลที่นานๆ ครั้งเราจะเรียกใช้ขึ้นมาสักทีนึงค่ะ ซึ่งส่วนตรงนี้นะคะสามารถทำให้เราบริหารจัดการได้ง่าย ๆ เลยละค่ะ และสำหรับการคิดค่าใช้จ่าย ก็จะคิดตามปริมาณการจัดเก็บค่ะ ใช้เท่าไหร่จ่ายเท่านั้น และสำหรับพื้นที่การจัดเก็บข้อมูลแบบนานๆ ครั้งจะเรียกใช้สักทีนึงเนี่ยมีราคาที่ถูกกว่าพื้นที่ที่เราเรียกใช้บ่อยๆ อีกนะคะ เป็นไงกันบ้างคะจบกันไปแล้วสำหรับบริการการจัดเก็บข้อมูลที่ฮอตฮิตตัวแรกกันค่ะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าต้อมจะพาทุกคนไปดูบริการจัดเก็บข้อมูลแบบไหน ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ และถ้าเพื่อนๆ คนไหนสงสัยเกี่ยวกับ Google Cloud Storage ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาด้านล่างใต้คลิปได้เลย แต่ที่สำคัญที่สุดเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารและเทรนด์ดีๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ช่อง Tangerine สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ